พูดปลอบใจเราว่า
คุณแม่ภูมิใจ
ปลอบใจ
ให้คุณแม่ภูมิใจ เพราะน้องอะสละชีวิตเพื่อชาติ แม่ช็อกอยู่ยังตั้งสติอะไรไม่ได้เลย
ใช่
ก็คือเราก็ถามน้องนะว่าไหวไหม
อืม
เพราะว่าเราก็ป่วยอยู่แล้วทำไมไม่บอกครูแต่น้องก็บอกว่า
อืม
บอกแล้วแต่ว่าครูก็ บอกว่าถ้าไม่เข้าร่วมก็จะไม่ผ่านกิจกรรม
อ๋อ เอามีวิชากิจกรรมมาเป็นข้ออ้าง
ใช่หลักๆก็มา
ใช
ในการที่
อ้างว่า
่
ให้เด็กต้องไปทำกิจกรรม
ใช
เพื่อ่ให้ผ่านกิจกรรม
ใช่
น้องคงจะกลัวไม่ผ่าน
กลัวน้องอยู่ม.6 แล้วอะค่ะน้องก็กลัวจะไม่จบ
อืมอืมอืม จ้ะอ่ะแล้วหลังจากที่เราไปร่วมเป็นสตาฟเป็นอาทิตย์ปุ๊บแล้วมาที่เท่าไหร่ครับ
เกิดเหตุวันที่ 29 มิถุนายนนะคะ
อืม อันนั้นเป็นพิธีอะไรงาน
เป็นพิธีปิด กีฬาคุณทองโบราณเกม
อืม ครับ
ทีนี้ก่อนที่จะถึงวันพิธีปิดก็คือ
หมอนัดพอดีอ่ะ
น้อง น้องต้องไปหาหมอตามนัดอยู่แล้วก็คือวันที่ 27 มิถุนา
อืม
ซึ่งน้องก็แจ้งคุณครูที่ดูแลตรงนี้ครูก็รับทราบว่าน้องป่วยมีโรคประจำตัว
อืม
แล้วพอวันที่ 28 ครูแจ้งให้นักเรียนกลุ่มสตาฟ มาทำกิจกรรมก็คือเต้น ในพิธีปิด
อืม
วันนั้น
อืม
แทนนักเรียนที่ไม่มา
อ๋อมาเป็นตัวแทนเต้น
ก็ มันก็โดนจับ่เข้าไปเลยจับไปแทนเลย
ใช ใช่เหมือนจับเลยจับให้ทำเลยอะค่ะ
อืม จับจูดไปเลย
ใช่
อ่า
ซึ่งน้องก็ปฏิเสธไม่ได้
อืม
เพราะว่าครูก็เหมือนบังคับอะค่ะว่าต้องทำนะไม่ผ่านกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม ครับ ครับอ่า
ซึ่งน้องก็มาบอกทางพ่อกับแม่เราก็ถามน้องอะว่าไหวไหม
อืม
ถ้าไม่ไหวบอกแม่แม่จะไปบอกครูก็ได้แต่น้องก็
อืม
คือเราก็เข้าใจ feel เด็กอะคือเขาก็กลัว
อืม
ที่จะไปบอกครูว่าหนูไม่ทำนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็กลัว
อืม เพราะว่าปีสุดท้ายแล้วจะจบอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะน้องก็เลยต้องทำ
ถ้ากลัวไม่ผ่านกิจกรรมด้วยอืม
ใช่ค่ะหัวใจวายเฉียบพลันอะไรประมาณ
ตอนนั้นมีคนไปช่วย
อืมนั่นแหละ
อ๋อ คือตามที่ดูในภาพอะค่ะก็เหมือนจะมีครูคนหนึ่งที่วิ่งเข้าไปดูน้องแต่ก็ไม่ได้ช่วยทันทีก็คือนั่งเฝ้า
ในภาพที่เราเห็นอืม อืม นั่งเข้า
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเพื่อนกลุ่มสตาฟน้องเข้าไปช่วย
อ่า อ่า เห็นบอกว่ามี ผู้บริหารเทศบาลระดับผอ.มาให้กำลังใจโดยใช้ประโยคที่คุณพ่อคุณแม่ต้องอึ้งและเสียน้ำตาเลยในประโยคนั้นคืออะไรให้กำลังใจยังไง
ใช่ ใช่ คำพูดแย่อยู่นะผมว่า
อืม
บอกให้พ่อกับแม่ก็อยู่มือหมอแล้วแหละไปหาอะไร ทำที่มันสบายใจไปกินอะไรอร่อยอร่อยสักอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าจะพูดอย่างนี้ย
ก็
แล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็มีเหมือนแบบ
ไม่ไหว
พูดปลอบใจเราว่า
ให้คุณแม่ภูมิใจ
ปลอบใจ
ให้คุณแม่ภูมิใจ เพราะน้องอ่ะ <coughs> สละชีวิตเพื่อชาติ
อืมมันเป็นไป่ได้
ใช
ก็คือตายเพื่อ
คนนั้น
เออ
ที่พูดเป็นใคร
ชาตินั่นแหละ
เออ
เป็นผอ.
เป็นระดับผอ.
ค่ะ ของ
ของ
หน่วยงาน
พูดขนาดนั้นเลยเหรอ
เทศบาล
ใช่ค่ะ
พูดแบบมันใช่เหรอต้องมาพูดว่าเสียสละ
สละชีพเพื่อชาติ
ใช่ค่ะ
ใช่เพื่อชาติโอ้โหอย่างกับน้องไปรบมา
ได้ยินกันหลาย
ตอน
โอ้โห
คน
นั้นคุณแม่ได้ยินยังไงแม่รู้สึกไงแม่ได้
เรื่อง
ตอนนั้นคือเขามาพูดครั้งแรกก็คือตอนที่น้องเข้าห้องผ่าตัดตอนนั้นคือแม่ช็อกอยู่แม่ก็เลยยังไม่ได้
อ่า
ยังตั้งสติอะไรไม่ได้เลย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ